Power Amp NS Music Class D รุ่น แอล ดี ห้าพัน ตัวนี้ลูกค้าส่งมาซ่อมไม่รู้ว่าอาการเป็นอย่างไร เบื้องต้นลองผ่านหลอดโหลดก่อนหลอดที่ใช้นี่เป็นหลอด สองร้อย วัตต์นะ มีเพื่อนๆหลายคนถามมาว่าใช้หลอดเท่าไหร่ หนึ่งร้อย วัตต์ถึง สองร้อย วัตต์ใช้ได้ เปิดเลยปั๊บ อืม โอเค on ภาคจ่ายไฟน่าจะยังดีอยู่ มันคงเสียอะไรบางอย่างเลยเดี๋ยวลองเปิดฝาดู เดี๋ยวลองเปิดอีกทีหนึ่ง โอเค เห็นแล้ว ไม่แน่ใจว่าหลอดเสียหรือว่าสวิตชิ่งข้างเนี้ยไม่ดี เดี๋ยวจะลองวัดไฟบวกลบตรงนี้ดูก่อน ที่เช็คเมื่อกี้คือไม่มีไฟออกจากสวิตชิ่งจะสันนิษฐานได้ว่าสวิตชิ่งฝั่งนี้นะเสียแน่นอน ส่วนภาคขยายเสียหรือไม่เสียไม่รู้เดี๋ยวจะต้องลองเช็คดู ถ้าเป็นเครื่อง NS Music วิธีเช็คภาคขยายง่ายๆ ให้เราปลดไอ้นี่ออกเลย ปลดพวกนี้ออกให้หมด เราจะเห็นมีลบ วี เอส เอส ก็คือไฟลบบวก เอส พี เค จี เอ็น ดี ลบ เอส พี เค บวก วี ดี ดี ก็คือไฟลบขั้วลำโพงบวก เก้า ขั้วลำโพงลบไฟบวก ใช้มิเตอร์เข็มตั้งย่านคูณ หนึ่ง เค ขอวางมิเตอร์แบบนี้แล้วกันพอดีมันหลุดเฟรมกล้องวิธีวัดคือผมจะสลับดำกับแดงไม่ได้ดูค่าอะไรเลยดูว่าขึ้นกับไม่ขึ้นเท่านั้นเองมันจะขึ้นมากกับขึ้นน้อยผมเอาแดงจิ้มที่ไฟลบดำจิ้มที่ขั้วลำโพงบวก เข็มมิเตอร์จะขึ้นไปประมาณนี้ ลองสลับเอาแดงมาไว้ขั้วลำโพงบวกดำอยู่ไฟลบ อ่าอย่างนี้ชัดเจนเลยว่าภาคขยายเสีย เพราะว่ามันขึ้นเท่ากันมันจะต้องขึ้นไม่เท่ากันขึ้นมากขึ้นน้อยหรือขึ้นแล้วก็ค่อยๆลงอะไรประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวลองดูข้างนี้ข้างนี้น่าจะดีเดี๋ยวลองวัดให้ดู แดงอยู่ที่ไฟลบดำขั้วลำโพงบวก อ่าเห็นไหมเข็มมิเตอร์ แตกต่างกันนะ โอเคสลับเอาแดงมาไว้ขั้วลำโพงบวกดำไปอยู่ที่ไฟลบ อ่าเห็นไหม แตกต่างกัน อ่าถ้าวัดไฟบวกกับขั้วลำโพงบวกอ่ะมันก็จะเป็นพฤติกรรมเดียวกันกับที่วัดไฟลบกับขั้วลำโพงบวกเมื่อกี้แหละสรุปได้ว่าภาคขยายเสีย switching เสียเดี๋ยวเราถอด switching ออกมาซ่อมก่อนถ้าภาคขยายมีปัญหาส่วนใหญ่อ่ะ ไอ จี บี ที อ่ะจะเสียเดี๋ยวผมจะถอดออกมานี่ได้ออกมาแล้ววิธีการวัดให้ขาซ้ายเป็นขาหนึ่งขาต่อมาเป็นสองเป็นสามก็ไล่เรียงกันมาหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามเนี่ยให้ใช้มิเตอร์เข็มเหมือนเดิมแต่ทีเนี้ยตั้งย่านมาที่คูณ สิบ เค เลยนะเขาเรียกว่าวิธีการ trig trig ใช้มิเตอร์โดยที่แบบไม่ได้ดูค่าอะไรคือจะดูมันขึ้นมากขึ้นน้อยเท่านั้นเอง แดงจิ้มขาสามดำจิ้มขาหนึ่งเข็มมิเตอร์ไม่ขยับ ย้ายดำมาขาสองเข็มมิเตอร์ขยับแล้วเห็นไหม อ่า ย้ายแดงมาขาหนึ่ง เข็มมิเตอร์ไม่ขยับ ย้ายแดงกลับมาขาสาม เข็มมิเตอร์ไม่ขยับ อย่างเงี้ยคือดี ไอ จี บี ที ตัวนี้ดี ตัวต่อมา ตึก อ่า โอเค แดงขาสาม ดำขาหนึ่ง เห็นไหมมิเตอร์ขึ้นเลย ตึกขึ้น ขึ้น ขึ้น ขึ้นหมดเลย ตัวนี้เสีย แดงขาสาม ดำขาหนึ่ง เข็มมิเตอร์ขึ้น เสีย ตัวต่อไปตัวที่สี่ แดงขาสาม ดำขาหนึ่ง อ่า เข็มมิเตอร์ไม่ขึ้น ดำขาสอง อ่า เข็มมิเตอร์ขึ้น แดงขาหนึ่ง เข็มมิเตอร์ไม่ขึ้น แดงกลับมาขาสาม เข็มมิเตอร์ไม่ขึ้น นี่ดี ถ้าดีอ่ะ ต้องเป็นอย่างนี้เท่านั้นอ่ะ ถ้าใช้วิธีการ trig อ่ะ วัดให้ดูอีกทีนะตัวดี แดงอยู่ขาสาม ดำอยู่ขาหนึ่ง เข็มมิเตอร์จะต้องไม่ขึ้น ย้ายดำมาขาสอง เข็มมิเตอร์จะต้องขึ้น ถ้าเราย้ายแดงมาขาหนึ่ง เข็มมิเตอร์จะต้องไม่ขึ้น และก็ย้ายแดงกลับมาขาสาม เข็มมิเตอร์จะต้องไม่ขึ้น เช่นกัน นี่คือดี ถ้าผิดเพี้ยนไปจากเนี้ยก็คือเสีย เสียสองตัว ดีสองตัว ถ้า ไอ จี บี ที ตัวไหนเสีย ผมจะเปลี่ยน R ชุดนั้นๆของ ไอ จี บี ที อย่างเนี้ย สองตัวนี้พังใช่ไหม สองตัวกลาง สองตัวกลางนี้พัง ผมก็จะเปลี่ยน R กับไดโอดชุดเนี้ย ชุดเนี้ย อันนี้ผมใส่ ไอ จี บี ที ตัวใหม่เข้าไปแล้ว เปลี่ยนพวก R พวกไดโอดเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะลองทดสอบกันผ่านหลอดก่อนนะ ป้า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  อ่า เห็นไหม ไฟติดแล้ว โอเค เดี๋ยวลองวัดไฟ ไฟออกปกติเรียบร้อยแล้ว จะเปิดทิ้งไว้อย่างนี้แหละ ไปซ่อมภาคขยายต่อ ส่วนของภาคขยายตัวที่เสียก็จะเป็นมอสเฟต สี่ตัวนี้แหละ ถอดออกมา จริงๆมันวัดค่าในนี่ได้แต่ผมวัดแล้วมันไม่ค่อยแน่นอน ก็เลยชอบถอดออกมานะ วัดแบบเดียวกับ ไอ จี บี ที เมื่อกี้เลยก็คือวิธีการ trig มิเตอร์เข็มย่านคูณ สิบ เค เหมือนเดิม วิธีการ trig แดงอยู่ขาสาม ดำอยู่ขาหนึ่ง อ่า โอเค ตัวนี้เสียแน่นอน อ่า เสีย แดงจับขาสาม ดำแตะขาหนึ่ง โอเค ตัวนี้ก็เสีย แดงอยู่ขาสาม ดำอยู่ขาหนึ่ง อ่า ตัวนี้มีโอกาสรอด ดำมาขาสองขึ้น อ่า โอเค มีแววดี ย้ายแดงมาขาหนึ่ง ไม่ขึ้น ย้ายแดงกลับมาขาสาม ไม่ขึ้น ตัวนี้ดี แดงขาสาม ดำขาหนึ่ง อ่า ไม่ขึ้น ย้ายดำไปขาสอง ขึ้น ย้ายแดงมาขาหนึ่ง ไม่ขึ้น ย้ายแดงกลับมาขาสาม ไม่ขึ้น โอเค สองตัวนี้ดี สองตัวนี้เสีย มันจะอยู่อย่างนี้นะ อ่า สองตัวนี้เสียนะ ที่งอขาไว้ เหมือนกัน ผมก็จะเปลี่ยน R กับไดโอด สองตัวเนี้ย สองตัวเนี้ย เป็นชุดที่ต่อกับ MOSFET นี่แหละ และที่สำคัญ ไอ ซี ตัวเนี้ยก็จะต้องเปลี่ยนภาคขยาย full bridge อ่ะ ไอ ซี สองตัวเนี้ยมันเป็นเบอร์เดียวกันนะ สองหนึ่งหนึ่งศูนย์อ่ะ มันจะต้องมีประสิทธิภาพเท่าเทียมกัน ตัวเนี้ยยังไงต้องเปลี่ยนแน่นอน เพราะว่ามันจะทำงานควบคู่กับ MOSFET ชุดเนี้ย พอเปลี่ยนตัวเนี้ยก็จะต้องเปลี่ยนตัวนี้ด้วย ให้มันเป็นล็อตเดียวกัน ล็อตการผลิตเดียวกัน เพื่อที่ความเสถียรอ่ะ มันจะได้ดีที่สุด เปลี่ยน ไอ ซี สองตัว เปลี่ยน R Diode R Diode MOSFET ใส่ทุกอย่างเข้าไปแล้ว เดี๋ยวเราลองมาเช็คกันอีกทีหนึ่ง ตั้งมิเตอร์ไปที่ย่านคูณ หนึ่ง เค นะ ดำอยู่ไฟลบ แดงอยู่บวก เอส พี เค ดูเข็มมิเตอร์ อ่า เข็มมิเตอร์ประมาณนี้ สลับดำอยู่บวก เอส พี เค แดงอยู่ไฟลบ อ่า เห็นไหม แตกต่างกันละ ดำอยู่บวก เอส พี เค แดงอยู่ไฟบวก นะ สลับดำมาอยู่ไฟบวก แดงอยู่บวก เอส พี เค อืม นะ ค่อยๆลงละ จบ ตัวนี้ดีแล้ว เดี๋ยวไปวัดคลื่นความถี่กัน อันนี้ก็จ่ายไฟเข้าไป ใส่ลบกาว ไฟบวก ก็ใช้สโคปจับ คือเราจะวัดค่าแกนความถี่ตรงนี้สองแกน ซึ่งมันจะต่ออยู่กับ MOSFET ตัวนี้ของผม เสียบผ่านหลอดเลย ปั๊บ มา โอเค มาแล้วเนี่ย ความถี่มีแล้ว เห็นไหม จำลองว่ามีสัญญาณเข้านะ ปั๊บ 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 นะ คลื่นก็มีการขยับเล็กน้อย แกนนี้ปกติ เดี๋ยวลองอีกแกนหนึ่ง ผ่านหลอดครับ อ่า โอเค คลื่นความถี่ ปั๊บ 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 จบละ เคสนี้เดี๋ยวประกอบคืนแท่นได้เลย สำหรับใครไม่มีสโคปก็ลองต่อคืนแล้วก็ใช้เปิดเพลง แต่ก็เปิดเพลงผ่านหลอดก่อนนะ ถ้าเปิดติดก็โอเค จบ ถ้าเปิดไม่ติดก็มาไล่ดูอีกทีว่าเป็นอะไรตรงไหน มา โอเค ทางซ้าย
ลายต้องกลายเป็นแมวสนิท ที่คิดว่าแสนดี
ทางขวา
แต่เธอก็มาหลายใจ
น่าจะจบการซ่อมเครื่องนี้แล้ว เดี๋ยวผมก็จะเปิดเครื่องไปสักพักหนึ่ง อุปกรณ์ที่เปลี่ยนก็มี MOSFET สองตัว ไอ จี บี ที สองตัว ไอ ซี หนึ่งตัว แต่เปลี่ยนสองตัวนะ ตัวเนี้ยคิดเงิน แต่อีกตัวหนึ่งที่เปลี่ยนให้มันสมดุลกันนะไม่คิดเงิน R ไดโอดพวกนี้ราคาไม่เท่าไหร่ ไม่คิดตังค่าซ่อมไม่มี เพราะเป็นเครื่องของ NS Music ราคาก็คิดตามอะไรที่เปลี่ยนนี่แหละ ก็เป็นอะไรพวกเนี้ยไอตัวนี้ไม่คิด แล้วก็ค่าขนส่งไปกลับเท่านั้นเอง สำหรับใครที่อยากได้ประกันดีๆ อย่างนี้ก็ต้องซื้อ Power Amp ที่ NS Music เท่านั้น และพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าครับ
Wanna put you on some Jimmy Choo.
Girl, you know I ain't playing with. Got shit is over, you gotta watch how I move. Every time I'm out, gotta carry me too. I sit in the club tryna get photo with you. Was born to win, I can fucking lose.